สวัสดีครับผมมาพบกับพี่อึ่งครับวันนี้นะฮะเอา เอฟ ยี่สิบห้า นะฮะมาให้ดูกันบ้างครับเป็นตัว X สาม X Drive นะครับตัว Highline เลยนะครับผมปี สองพันสิบสี่จุดสองพันสิบห้า ครับผมคันนี้ราคาเบาๆไปเลยครับนะฮะในยุคก่อนนี่ต้องมีหนึ่งล้านสี่แสนกว่าแต่วันนี้ครับราคานะฮะจับต้องได้แล้วครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับผม คันนี้มีรับประกันหลังการขายให้พร้อมเลยนะครับพื้นฐานไปก่อนครับหนึ่งปีหรือว่า หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะฮะซ่อมอู่ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะฮะรายการซ่อมเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบรายการเลยราคาเบาจับต้องได้ผ่อนยาวๆเลยครับเจ็ดสิบสองงวดนะครับผมหกปีครับผ่อนแบบเบาหวิวเลยรายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวผมพาไปคุยด้านในตามมาครับ เอาละครับตอนนี้ผมเข้ามานั่งนะฮะใน X สาม นะฮะเป็นรถ เอส ยู วี ของค่าย บี เอ็ม ครับคันนี้เป็นตัว แอล ซี ไอ แล้วไมล์นะฮะวิ่งมา หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันสามร้อยห้า กิโลนะครับรับประกันไมล์แท้มีบุ๊กคู่มือกุญแจสำรองนะครับให้ครบเลยถือว่าไม่เยอะเลยนะปีหนึ่งวิ่งไม่ถึง สองหมื่น โลนะฮะสภาพภายในสวยเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้านะฮะคู่หน้านะครับ memory เบาะนะฮะมีอยู่ฝั่งเดียวคือฝั่งด้านของคนขับนะครับตัวหนังก็จะเป็นตัวหนังสีน้ำตาลพวงมาลัยหลังก้านของพวงมาลัยก็จะมีตัว paddle shift นั่นเองก้านพวงมาลัยก็จะมีตัว multifunction ครับมาพร้อมกับปุ่ม cruise start นะฮะคันนี้นะฮะเอามาดูที่คอนโซลครับคอนโซลตรงกลางก็จะเป็นหน้าจอนะฮะประมาณแปดนิ้วนะครับหน้าจอก็รองรับนะแผนที่นำทางได้เรียบร้อยนะฮะหน้าจอนี่ก็เลือกเล่นกับตัว iDrive นะครับผมนี่ iDrive นะครับผมเดี๋ยวดูประวัติการเข้าสู่สักหน่อยนะฮะนะครับผมเอาเดี๋ยวมาดูครับตั้งแต่เริ่มแรกเลยเดือนห้าวันที่แปดหมื่นกับสามร้อยโล นะปีสิบห้านะเดือนเก้า สองหมื่นเจ็ดร้อยโลปีสิบหกเดือนสองครับ สามหมื่นห้าร้อยโลปีสิบหกเดือนแปดครับ สี่หมื่นกับสามร้อยโลสิบเจ็ดเดือนสองครับ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยโลนะครับปีสิบเจ็ดเดือนเจ็ดครับ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยโลปีสิบเจ็ดเดือนแปดครับ หกหมื่นสองพันแปดร้อยโลปีสิบเจ็ดเดือนสิบเอ็ดครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันกับยี่สิบสี่โลปีสิบแปดนะฮะเดือนสองครับ แปดหมื่นหนึ่งพันกับแปดร้อยโลนะครับแล้วก็ปีสองพันสิบแปดเดือนเจ็ดนะครับผมวันที่ยี่สิบหกครับ เก้าหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดโลนะฮะประวัตินะครับผมนี่การเข้าศูนย์ของเขานะฮะที่มีอธิบายให้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูที่ระบบแอร์ระบบแอร์ก็จะเป็นอุณหภูมิแยกซ้ายขวาครับแรงลมใช้ด้วยกันมาดูโหมดการขับมาเลยสามโหมดครับไม่ว่าจะเป็น Sport Comfort และก็โหมด Eco มีระบบกันฟรีกันรถฟรีนะฮะมีระบบลงที่ลาดชัน park sensor นะฮะแล้วก็นะฮะเป็นเบรกนะครับระบบแบบไฟฟ้าเรียบร้อยเกียร์นะฮะก็เป็นเกียร์ไฟฟ้าแปด speed เล่น Tiptronic ได้ใครที่นะฮะต้องการดีเซลความประหยัด safety นะครับนะ save ชีวิตนะครับผม save อุบัติเหตุ คุณเลือก บี เอ็ม ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆคันอีกทีหนึ่งครับไปตามมาครับเอาละครับตอนนี้ผมพามาดูด้านท้ายครับสภาพด้านท้ายก็สมบูรณ์นะฮะไฟท้ายไม่แตกไม่ร้าวสภาพสวยครับด้านท้ายอ่ะฝาท้ายก็เป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้านะฮะตัวนี้นะครับนี่เลยนะฮะฝาท้ายนะฮะเปิดจากสวิตช์ด้านในได้เปิดจากรีโมทกุญแจได้นะฮะแล้วก็เปิดจากฝาท้ายด้านนอกนี่ได้เช่นกันครับอ่ะเดี๋ยวมาดูหัวน็อตครับไม่มีแกะไม่มีถอดนะฮะตะคุงตะเข็บนะฮะเดิมๆเลยนี่เลยครับรอยซีลหรือว่ารอยเม็ดอาร์คนี่ชัดแบบชัดมากพลาสติกพวกนี้นะฮะไม่กรอบไม่แตกไม่หักนะครับผมนี่รอยซีลนะฮะรอยแนวยานะฮะเดิมๆเลยนะฮะด้านท้ายสวยเลยครับคันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไปเดี๋ยวดูรอบๆคันครับ รอบๆคันก็ standard เดิมๆล้อเดิมๆใช้ยางมิชลินนะครับผมมาดูที่นะฮะประตูนะฮะนี่เลยครับตัวที่เปิดปิดประตูนะฮะตัวนี้ก็เป็นกุญแจแบบ keyless นะฮะใช้มือนะฮะรูดนะฮะแบบนี้นะฮะผมนี่เลยนะฮะมันก็จะล็อกหรือว่าเปิดล็อกได้เองครับอ่ะเดี๋ยวมาดูนะฮะนี่เลยนะฮะ หัวใจสำคัญครับอยู่ที่ห้องเครื่องนี่แหละครับห้องเครื่องก็ยังสกปรกอยู่นะฮะยังไม่ได้ล้างหรือว่ายังไม่ได้สปานั่นเองห้องเครื่องสวยครับหัวน็อตครับนี่นะฮะได้เดิมจริงๆครับไม่มีรอยแกะเลยก็ว่าได้นะนี่ครับเดิมๆตั้งแต่ป้ายแดงมาเลยนะรถแปดปีคิดดูแล้วกันครับไม่มีรอยแกะเลยโอ้โหนี่หัวน็อตแก้มนะฮะเดิมจริงครับคานหน้าเดิมๆเลยแผงการชนความร้อนนี่ก็ยังอยู่ครบหมดเลยนะฮะนี่นะเดิมๆนะเดี๋ยวเอาไปล้างเดี๋ยวเอาไปสปาให้คันนี้นะครับผมมาดูไฟหน้าครับคาเดิมเนี่ยนะครับไปทำนะตัววงแหวนนะครับจริงๆตัววงแหวนของเขาเนี่ยจะเป็นกลมๆนะฮะแต่ว่าทำคล้ายๆ จี ศูนย์หนึ่ง นะฮะวงแหวนจะเป็นเหลี่ยมนะฮะตัวนี้ก็ทำมาเป็นเหลี่ยมนะฮะตัวนี้เป็น daylight เสริมนะฮะ daylight เสริมนะฮะจริงๆรุ่น เอฟ ยี่สิบห้า เนี่ยมันจะไม่มีนะฮะแต่ว่าตัวนี้ลูกค้าไปทำเสริมให้มันดูแปลกจาก เอฟ ยี่สิบห้า ซีดานทั่วไปนั่นเองนะฮะสวยไปอีกแบบครับกันชนหน้าครับสภาพเรียบร้อยนะฮะคันนี้ใครชอบนะฮะความประหยัดครับ สิบเจ็ด โลลิตรนะฮะเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะสำหรับ เอฟ ยี่สิบห้า เป็นรถ เอส ยู วี นะฮะของค่าย บี เอ็ม นะครับไมล์วิ่งมา หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน กว่าโลนะครับผมคู่มือกุญแจสำรองครบเลยมีรับประกันหลังการขายให้นะครับผมหนึ่งปีหรือว่า หนึ่งหมื่นสองพัน โลนะฮะซ่อมได้ที่จังหวัดของท่านเลยใครชอบครับราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันครับเอาให้ไวเอาให้ด่วนครับสำหรับ เอฟ ยี่สิบห้า สีขาวครับคันนี้นะฮะ แอล ซี ไอ เรียบร้อยวันนี้เพียงลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.